เออเอออ้ำอ้ำเออ อย่าหัวร้อนนะเตยเนาะ เผ็ดไหม
ป่าอ้อย ตอนหลังนี่เป็นป่าข้าวโพด
แต่วาซาบิอะจิ้มหน่อยๆด้วยจ้ะ อย่าจิ้มเยอะนะคะ
บรรยากาศยามค่ำพี่น้อง ครับกสวัสดี พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกทุกท่าน วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมากิน นี่อย่างล่ะซูชิติ อาหารนอกครับพี่น้องอาหารญี่ปุ่นว่าสั้น <laughs> มาก็ว่าได้มาคนหนึ่งคนเดียวมากับคุณแอปเปิลชาแนลคือเขานั่นแหละครับผมเชิญครับ
<laughs> สวัสดีจ้า มื้อนี้ แอปเปิลชาแนลกับนายเตยสิพาพี่น้องมากิน อาหารญี่ปุ่นนะจ้ะพี่น้อง ชูชินะคะ ชูชิอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง
ครับว่ามันสู้ซกได้เพิ่นซูชิ
<laughs> ชูชิ อันก็สิมีหลายหน้าจ้าหน้ากุ้งหน้าอีหยังบุจ้าแอปเปิลกับบ่รู้เนาะ
สารพัดหน้า
หน้า สารพัดหน้าคือนายเตย
สารพัดหน้า
ก่อนสิไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิใส่วาซาบิไปเลย
ครับ
ให้นายเตยกินวาซาบิ
โอ้ย
นายเตยให้โลดเด้อจ้ะพี่น้อง
ให้อีหลีแหละผม
อีหยังก็ให้กินหยังก็ให้กินเผ็ดก็ให้พี่น้อง ใส่หลายๆไปเลยให้เราให้ แกล้งนายเตยไปเลย ไม่ได้ใส่เยอะใส่นิดเดียวเอง
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ มาพี่น้องเอาหน้ากุ้งก่อนเองแน่
เอาหน้ากุ้งก่อนติ
อ๋อ ผู้พี่ นี่เราก็จิ้มอย่างนี้ อันนี้ก็สิเป็นซอสเด้อจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าเดี๋ยวผมคือโฟมจ้ะพี่น้อง
โฟมจังไหนจ้ะพ่อเอาจิ้มดีๆเนี่ย
ทำไมถึงดูดมือ
<laughs>
โอ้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 
เออเอออ้ำอ้ำเออ อย่าหัวร้อนนะเตยเนาะ เผ็ดไหม วาซาบิมันยังไม่แตก มันจุดไฟอยู่ใส่แตกแบบ บรรยากาศทงหน้าปลาข้าวโพดบ่เจ้า
ครับ นั่นครับยังเป็นปลาข้าวโพด ด้านทางนี้เป็นปลาอ้อยครับพี่น้อง
พูดไทยค่ะ
เป็นป่าอ้อย ทางหลังนี่เป็นป่าข้าวโพด
แต่วาซาบิอะจิ้มหน่อยๆด้วยจ้ะ อย่าจิ้มเยอะนะคะ
บรรยากาศยามค่ำพี่น้อง
ขายของเพิ่งแล้วนะเจ้าของ
ครับ
ขายของเพิ่งเสร็จ
ขายของเพิ่งเสร็จครับพี่น้อง ก็ขายอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
พรุ่งนี้ก็จะขายกล้วยทอดแล้วก็ไก่ทอดจ้ะแล้วก็จะมาหุ้งจ้ะพี่น้อง
ครับ
น้องเบิง
ตั้งเบิ่งพี่น้อง
ก็แอปเปิลจะขายแบบ ขายถูกเลยจ้ะ
ครับ
โคกละ20เนาะ
คือบ่ขายโคกละ20
ค่ะ
โคกละ20 บาทบ่ได้ดอกเพราะว่าโคกละ20 บาทเพิ่นขายซะเฮาขายต้องขายเอาถือกับเพิ่นเนาะพี่น้องเอาโคกละ20
แอปเปิลกินวาซาบิเพิ่นจ้ะ เอาป่ะเจ้าของ
บ่ครับ
ทำไมไม่เอา
ลาบแล้ว
หลับแล้วเหรอ คือหลับไว้แท้
เขาก็เพิ่งเคยกินแหละพี่น้อง
เจ้าของก็เคยกินอยู่เที่ยนึงแต่ว่าก็บ่ได้กินแบบ
นั่นบ่
เจ้าของเว้าสู่เขาฟังเลย
โอ้อันนี้ติลืม
จ้านี่ล่ะซูชินี่ล่ะจ้ะ
อันนี้มันก็จะเป็นสาหร่ายเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งมันบ่อันห้อยอยู่ทางข้างดำๆนี่
จ้า ออกหลักให้จ้ะ
บรรยากาศยามแลง
โอเกนกิเดสกา
โอ้ยมึงเหยียบเหี้ยพี่น้อง
มินนาโอเกนกิเดสกา แอปเปิลก็ลืมแล้วล่ะจ้ะภาษาญี่ปุ่น ซูชิทาเบ มาสึโออิชิเดสนะ
โอ้
ออกกลางบ่
ออกดังเลยพี่น้อง
ออกกลาง
มันตกว่าหั่นน่ะก็เลยว่าสิจิ้มหน่อยๆแล้วบ่จิ้มหลายดอกพี่น้องมันเหี่ยลงหั่นน่ะเหี่ยจากซ้อนครับ ตัวก็แซ่บดีเด้อพี่น้องก็พอกินอยู่ครับ ซูชิก็ได้ตัวซื้อญี่ปุ่น อาหารนอกพี่น้อง
あんまり食べないねこれ。前ね
เอา
私が
คือบ่มานำกัน
なんだっけ日本のお店บ่จ้าลืม いっぱい
นี่อีไป
いっぱいいっぱいภาษาญี่ปุ่นหลงๆลืมๆいっぱいいっぱい จำได้ดีๆก็คืออิกิแปลว่าหมดแก้วนะจ๊ะพี่น้อง
เพิ่นถนัดอันบ่แก้วบ่แก้วนี่พี่น้อง
อิกิ
เพราะว่าเพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่นเคยอยู่นำอันนั้นเคยอันแก้ว <laughs> <laughs> มันถนัดว่ะ
แม่นจ้ะ
<laughs> หัวเจียวเบิดขวด <laughs> คันเบิดขวดเด้แปลว่าจั่งใด
อีปุ่ง
อีโป้งคืออีโป้งอีปังไว้เด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
อีปุ่งก็อีกินั่นแหละ อีปุ่งอีกิ
ลมพัดเย็นดีพี่น้องอยู่กลางทุ่งลมว้อยๆพี่น้องยามค่ำ
เที่ยงกีก็ ซูชินะอ๋อไอ้เที่ยงกีซูชิป่ะ อากาศดี
อากาศดีเฮียก็ขอประมาณก็
เที่ยงกี
แทงกี้
<laughs> เที่ยงกี
โอ้แทงกี้โอ้
เที่ยงกีกะ
เนาะ แทงกี้ว่าซั่นพี่น้อง
อีเนี่ยอากาศดีประมาณนี้ล่ะจากเราลืมลงลืมมันจะเป็นบ่แม่นบ่
ผมก็บ่รู้จักดอกพี่น้องก็มืดตึ๊บไปละ เนี่ยผมบ่ไปไสจักเที่ยเนาะคือว่าแหละพี่น้อง เขาก็เคยไปหันไปนี่ไปประเทศนั้นไปหม้องนี้
แอปเปิลบ่เคยไปอันนั้นดอกจ้า นายเตยเว้าไปทั่ว
เอาบ่
แอปเปิลเคยไปญี่ปุ่นไปเที่ยวซื่อเที่ยหนึ่ง
อันเดียวเจ้าของก็ยังบ่นั่นได้อยู่เฮาบ่ไปไสจักเที่ยเนาะแม่นบ่ซั่นน่ะ
<laughs> ไปเที่ยวอันตะโดดแล้วล่ะจ้า6 ปีขึ้นหลังพุ่น
แม่น แต่ว่าอย่างผมบ่ไปไสจักเที่ยอีหลี
เที่ยวญี่ปุ่นเที่ยหนึ่งจ้าตะโดดแล้วล่ะ
จะไปจั่งใดบ่ญี่ปุ่นญี่ปิ่นก็ได้บ่เคยไปจักเที่ยเอาโลดเกิดเป็นคนมา
เจ้าของอยู่กับทุ่งนาแหละดีแล้ว
ให้เราใช้ชีวิตจังซี่ล่ะอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนากับบ้านกับเรือนไปจังซี่ล่ะพี่น้อง เกิดไสก็ตายหั้นเด้อเรื่องคนผู้นี้
อืมอืม
เป็นหยังล่ะเธอ ออกดังแล้วบัดนี้ ผมว่าที่แรกผมว่าได้ว่ามันผีเข้าที่ซั่นดอก <laughs> จังได๋ขนาดจังได๋ว่ามืองุ้มจังซี่พี่น้อง
โอ๊ย กระน้ำตาแตกเลยจ้ะพี่น้อง อ้าว วาซาบิขึ้นดังดีดีจ้ะเอาปะลอง
บ่ เฮาหลับแล้วผมหลับแล้วครับตัวครับพี่น้อง
ไม่เตยยานแล้วจ้ะ แอปเปิลก็แล้วแรงจ้ะเนี่ยโอ้ย
นี่ล่ะรถหลายหลัก
<laughs> มีหลายแบบ
หลายรูปแบบพี่น้อง
เขาเนี่ยมันเนี่ย
บ่ได้ตามดวกเลย
ตัวเอง ใช่ปะ อันนี้ไข่อิหยังนี่เจ้าของ
นึกว่า มันไข่หยังบ่นี่พี่น้อง
<coughs> นี่ล่ะ ไข่ปลา ไข่ปลาโอ้ไข่กุ้งมาเลย
แม่นบ่
จ้าแม่น อันนี้อิหยัง ไข่ปลอม
ไข่ปลอมว่าไข่ปลอมไข่แท้พี่น้อง
<laughs>
มาอยู่นี่กินของปลอมด้วยนี่พี่น้องบ่ได้กินของแท้
เริ่มอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง กินมันหมดก่อน ใกล้หมดแล้วจ้ะ
ดูเด้อเธอเด้อ
วาซาบิบ่ไหวแล้ว ขึ้นดังแล้ว
เจ๊ดังหินๆหลดวัสบีเพิ่น
เสียงนกฮ้อง นกอะไรคะ
นกอิหยังล่ะนกอัน
คนละอันตัวเอง
นกกางเขน
อืม
นกกางเขนดง แต่ว่าภาษาไทยก็ฮู้จักอยู่ว่าเขาเจ้าเอิ้นนกหยัง เขาเจ้าเลี้ยงอยู่พี่น้อง เขาเอิ้นนกบินหลา ภาษาไทยนกบินหลาดง
ชิ้นสุดท้ายจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวพอละอันพอดีพอดีพี่น้อง แซ่บอยู่ครับพี่น้องเขาท่าอยู่ อาหารญี่ปุ่น อร่อยมากเลยครับพี่น้อง
อาหาร เจแปน
ครับ
อาหารเจแปนมาหรอ
นี่ก็
อาหารเจแปน
อาหารเจแปน
อืม
คือว่าอาหารเจหก
<laughs> เจแปนเจหกเลย
เอาเจแปนแปนที่แปนต้องก็ต้องอัน
เจแปนไม่เจแปด
โอ้ จะได้ยินว่าอาหารเจแปนนี่หรือก็ว่าอาหารเจหกซะซั่นดอก
โอเคโทษจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ แอปเปิลชาแนลกับได้เตยกับไปก่อนนะจ้า
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิลชาแนลกับได้เตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของ แอปเปิลชาแนลด้วยจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
ครับคลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่นะครับเนาะคลิปนี้ผมคือคุณแอปเปิลหน้าพี่และน้องแม่บ้านแล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสำบายดีกันเบิดสุขุสุขคนไปแล้วครับผม